ค่ำคืนแห่งความสุขของคนบูชิโด เมื่อขุนพลกำปั้นของพวกเขาทำผลงานเกินคุ้ม คว้า2แชมป์โลก ป้องได้อีกหนึ่ง กำไรล้น โฟกัสกับคู่รองที่ไม่น่ามองข้าม กับเข็มขัดเส้นที่3ของ จุนโตะ นาคาทานิ แชมป์โลก2รุ่นชาวญี่ปุ่นวัย 26 ปี ที่ยอมสละแชมป์ 115 ปอนด์ WBO ขึ้นมาเขย่า 118 ปอนด์ WBC ในฐานะเบอร์หนึ่งของรุ่น ในไฟต์อันตรายกับแชมป์หน้าหนวดชาวเม็กซิโก อเลฮานโดร ซานติอาโก แต่เหมือนมีของ เมื่อชกในบ้านกุมารยุ่นแพ้ยาก แถมยังโชว์ฟอร์มแบบเจ้าเข้า เมื่อแชมป์เจอทีเด็ดของ จุนโตะ เล่นงานจบไว แค่ยกที่ 6 แชมป์หลุดกลับบ้านตัวเปล่าไปอีกราย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง